สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยววัดไชยวัฒนารามกันนะคะ วัดไชยวัฒนาราม ตั้งอยู่ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ความเป็นมานะคะ ผู้สร้างสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ ขุดพบเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผู้ค้นพบคือกรมศิลปากร ตอนนั้นยังเป็นซากปรักหักพังอยู่เลยนะคะ การเปิดให้เข้าชมนะคะ เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา แปดโมงถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สถาปัตยกรรมนะคะ เป็นรูปแบบอยุธยา วัดไชยวัฒนารามเป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนปลาย ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ทางฝั่งตะวันตกนอกเกาะเมืองของวัดชัยถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของกรุงศรีอยุธยา วัดไชยวัฒนารามสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ตั้งแต่สมัยพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ ที่เดิมตั้งที่ โดยเดิมบริเวณที่ตั้งของวัดแห่งนี้ เคยเป็นที่อยู่ของพระมารดาที่ได้สิ้น สิ้นพระชนม์ไปแล้วนะคะ ของพระเจ้าปราสาททอง เมื่อพระองค์ได้เสวยราชสมบัติ พระองค์จึงได้สร้างวัดไชยวัฒนารามขึ้นเพื่ออุทิศส่วนบุญนี้ให้กับพระราชมารดาของพระองค์ และอีกประการหนึ่งนะคะ ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือเขมรด้วยค่ะ จึงทำให้มีรูปแบบสถาปัตยกรรมมาจากปราสาทนครวัด โดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองพระองค์โปรดให้สร้างขึ้นบนที่ที่เป็นบ้านเดิมของพระองค์ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้มารดา แต่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่าวัดชัยแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ เหนือนครละแวกโดยจำลองมาจากปราสาทนครวัดนะคะ ซึ่งแบบสวยงาม มีศิลปะแบบเขมรค่ะ วัดไชยวัฒนารามเนี่ยนะคะ เป็นวัดที่บำรุงราชกุศลของพระมหากษัตริย์สืบต่อมา หลังจากนั้นทุกๆพระองค์ได้รับการปฏิสังขรณ์สืบต่อมาจากทุกรัชสมัย เป็นสถานที่ถวายพระเพลิงศพพระบรมวงศานุวงศ์เกือบทุกพระองค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสวรรคตก็ได้ถวายพระเพลิงที่วัดแห่งนี้ด้วยนะคะ ก่อนกรุงแตกพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบ วัดไชยวัฒนารามถูกแปลงเป็นค่ายตั้ง รบศึกหลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง วัดไชยวัฒนารามได้ถูกปล่อยทิ้งให้ร้างเรื่อยมา บางครั้งมีผู้ร้ายเข้าไปขุดหาสมบัติด้วยนะคะ เศียรพระพุทธรูปถูกตัดแล้วก็ขโมยไป มีการรื้ออิฐที่พระอุโบสถและกำแพงวัดไปขาย ในปีพ.ศ. พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ กรมศิลปากร จึงได้เข้ามาอนุรักษ์จนเสร็จสิ้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ส่วนปางประธานนะคะ ฐานภายในวัดไชยวัฒนารามมีปางประธานและปางมุมอยู่บนฐานเดียวกัน พระปางประธานนำรูปแบบของพระปรางสมัยอยุธยาตอนต้นมาก่อสร้าง แต่ปางประธานที่วัดไชยวัฒนารามทำมุขทิศยื่นออกมามากกว่า บนยอดองค์พระปรางใหญ่อาจเคยประดิษฐานเจดีย์ขนาดเล็ก ซึ่งสื่อถึงพระพุทธรูปจุฬามณีบนยอดเขาพระสุเมรุนะคะ รอบพระปรางใหญ่ล้อมรอบไปด้วยระเบียงคด ที่เดิมนั้นมีหลังคา ภายในระเบียงคดประดิษฐานพระพุทธรูปปั้นปางมารปางมารวิชัย ที่เคยลงรักปิดทองจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์ เป็นเหมือนกำแพงเขตศักดิ์สิทธิ์ ตามแนวระเบียงองคตทิศทั้งแปดสร้างเมรุทิศและเมรุมุม ภายในเมรุทุกองค์ประดิษฐานพระพุทธรูป ภายในซุ้มเรือนแก้วล้วนลงรักปิดทอง ฝ้าเพดานทำด้วยไม้ประดับลวดลายลงรักปิดทองเช่นกันนะคะ ในส่วนของพระอุโบสถสร้างอยู่ทางด้านหน้ากำแพงเมรุทิศเมรุลายนะคะ นอกระเบียงคดปัจจุบันเหลือแต่ฐานข้างๆมีเจดีย์ย่อมุม สิบสอง มีกำแพงล้อมรอบโบราณสถานสำคัญเหล่านี้ถึงสามชั้น และมีปางเจดีย์ขนาดย่อมอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งสร้างเพิ่มขึ้นในภายหลัง เมรุทิศเมรุลายตั้งล้อมรอบพระปรางอยู่ทั้งสิ้นแปดองค์ โดยผนังในเมรุเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง รูปใบไม้ใบใบกนกนะคะ ซึ่งลบเลือนไปมากแล้ว ผนังด้านนอกของเมรุมีภาพปูนปั้นพระพุทธประวัติจำนวน สิบสอง ภาพนะคะ ซึ่งปัจจุบันเลือนไปแล้ว แต่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ยังสามารถเห็นได้ชัดเจน เมรุเป็นทรงปราสาท ซ้อนลดหลั่นกันขึ้นไปเจ็ดชั้น รองรับส่วนยอดที่ชื่อที่มานั้นนำมาจากเมรุพระบรมศพพระมหากษัตริย์สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ ซึ่งมีแนวความคิดมาจากคติเขาพระสุเมรุอีกต่อหนึ่ง พระพุทธรูปปั้นที่ประดิษฐานอยู่ภายในเมรุ ทิศเมรุมุมของ